ต่อให้อาจารย์โต้ง อาจารย์ไกรศักดิ์ชุนหวัน
ครับ
หาที่ปรึกษาแล้วท่านก็กำหนดให้เป็นที่ปรึกษาหนุ่มๆท่านบอก
ต้องวัย
ต้องต้องวัย
วัยรุ่นที่มีวิสัยทัศน์ใหม่ๆครับ
ต้องเรียกว่าอายุสามสิบกว่าๆสี่สิบพวกนี้นะครับ อาจารย์โต้งก็ติดต่อไปที่อาจารย์คุณชายสุขุมพันธ์
ครับ
บริพัตร
ครับ
เพราะเขารู้จักกัน แล้วคุณชายสุขุมพันธ์ก็ติดต่อมาที่อาจารย์สุรเกียรติ
อืม
และอาจารย์บวรศักดิ์เพราะนั้นทั้งกลุ่มนี้ก็เข้าไปเป็นที่ปรึกษาบ้านพิษณุโลกของพลเอกชาติชาย
ครับ
เมื่อท่านเหล่านี้เข้าไปอาจารย์สุรเกียรติก็บอกว่างั้นคุณก็ตามไปด้วยไปตามไปช่วยทำงานที่นั่น ก็นั่นเป็นครั้งแรกที่ได้เข้าไปอยู่ในแวดวงของคนทำงานทางการเมืองแต่ไม่ได้ทำงานการเมืองไปทำงานเพื่อช่วยฝ่ายการเมืองเขา ด้วยการเป็นทำ เราโตมากับกฎหมายเราโตมากับเรื่องของภาษาอังกฤษ
ครับ
เราโตมากับเรื่องของงานวิชาการก็จะช่วยในเรื่องการค้นคว้าทางวิชาการให้อยู่ที่บ้านพิษณุโลก จนกระทั่งวันหนึ่ง พลเอกชาติชายติดต่อมาที่บ้านพิษณุโลกบอกว่า ท่านอยากจะให้บ้านพิษณุโลกช่วยเสนอคนไปเป็นเลขานุการประธานรัฐสภาหน่อย
ครับ
เพราะตอนนั้น ท่านอาจารย์อุกฤษมงคลนาวินประธานรัฐสภาซึ่งเป็นประธานวุฒิสภาตามรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นั้นเนี่ย
ครับ
ท่านได้ครบวาระแล้ว พลเอกชาติชายมีหน้าที่ต้องถวายชื่อ สมาชิกวุฒิสภาจำนวนหนึ่ง เพื่อให้ลงทรงลงพระปรมาภิไธยโปรดเกล้าแต่งตั้งให้เป็นวุฒิสมาชิก
ครับ
แล้วท่านก็ ในที่สุดก็ได้คุณวันชันซื่อร้อยตำรวจตรีวันชันซื่อ มาเป็นประธานรัฐสภา ท่านวันชันซื่อนั้นเนี่ยท่านก็บอกกับท่านนายกชาติชายบอกว่าท่านเป็นสวมาก็จริงท่านเป็นที่ปรึกษาพลเอกเปรมมาก็จริงแต่ให้ท่านเป็นดำรงตำแหน่งเบอร์หนึ่งของฝ่ายนิติบัญญัตินั้นเนี่ยท่าน ท่านไม่คุ้นนะ
ครับ
ท่านเป็นนักกฎหมายครับเป็นนักเรียนกฎหมายที่ได้คะแนนสูงสุดอันดับหนึ่งของนิติศาสตร์ธรรมศาสตร์ เพราะฉะนั้นท่านก็เลยขอพลเอกชาติชายว่า ช่วยหาเลขาให้ท่านสักคนหนึ่งหนึ่งขอผู้ชายเพราะต้องหอบหิ้วไปไหนต่อไหนด้วยกันในยามค่ำคืนไปที่ต่างๆสองขอให้มีความรู้ทางกฎหมายสามภาษาอังกฤษต้องใช้ได้
ครับ ครับ
สี่ถ้าเป็นไปได้ รู้ภาษาจีนหน่อยก็จะดีแล้วห้าก็คือว่าในงานของด้านนิติบัญญัตินั้นเนี่ยท่านต้องเป็นผู้ที่พบทูตานุทูตพบประธานรัฐสภาต่างประเทศสสสวต่างประเทศ
อือฮึ
แล้วก็จะต้องดูแลเรื่องงานพิธีกรรม ก็ให้สเปคแบบนี้มา
สรุปว่าเข้าท่านหมดเลยสิครับ
ผมยังไม่ทราบตัวไม่รู้เรื่องเลยนะครับ
ครับ
พลเอกชาติชายแจ้งมาที่บ้านพิษณุโลกบ้านพิษณุโลกก็นั่งประชุมหารือกันขณะนั้นผมจำได้ผมกำลังคุยก๋วยเตี๋ยวอยู่ กำลังทานประมาณก๋วยเตี๋ยวเป็ดอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ
แล้วเขาก็คุยคุยกันว่านายกกำลังบอกให้ทำงี้สักพักหนึ่งก็มีคนบุ้ยใบ้ชี้มาที่ผม
อ่าฮะ
ผมก็ไม่รู้ว่าเคราะห์มาถึงตัวแล้ว ก็ก็เลยถูกส่งชื่อไปเอาไปให้คุณวันดูตัวคุณวันก็
ครับ
test กฎหมาย test test ภาษาอังกฤษ
ภาษาจีนด้วย
ลองภาษาจีน
ครับ
ดูบุคลิกนิดหน่อยแล้วท่านบอกว่ารับผมก็เลยได้กลายเป็นข้าราชการการเมืองอายุยี่สิบสามปีเศษ
ครับ
เทียบเท่าข้าราชการระดับสิบ ก็คือสี่สิบ
โอ้โห ครับ
โดยไม่รู้รู้ตัวรู้ตัว
เหมือนข้ามไปเลยนะครับท่าน
อยู่ดีๆก็ไม่เลยไม่มีชีวิตวัยรุ่นฮะ คือชีวิตของผมนั้นเนี่ยอย่างที่เรียนเมื่อกี้ก็คือจากเด็กบ้านนอก
ครับ
อยู่โรงเรียนจีนอยู่ใกล้โรงพยาบาลโรคจิต
ครับ
แล้วก็ไปเรียนในโรงเรียน ธรรมดาธรรมดาเนี่ยนะฮะ แล้วก็เรียนเละเทะพอสมควรเนี่ยแล้ว
ครับ
พอตั้งสติได้ อยากจะเรียนกฎหมายก็ตั้งใจเรียน
ก็จนได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งมา
แยกเกียรตินิยมแล้วก็ออกมานั้นเนี่ยยังไม่ทันได้อะไรเลยเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ไปเป็นข้าราชการการเมืองละ พอเป็นจากตรงนั้นตอนนี้ก็รู้แล้วสิว่า เราอายุน้อย
ครับ
ประสบการณ์ก็ยังไม่ค่อยมีเพราะฉะนั้นต้องอาศัยลูกขยันอย่างเดียว
อืม
ก็ทุ่มเลยครับถึงที่ทำงานเจ็ดโมงเช้าทุกวันไม่ไม่มีข้อยกเว้นอ่านทุกอย่างที่มีแล้วก็ทำงานก็ทำอย่างนี้มาได้เรื่อยๆก็ก็ผ่านไปด้วยดี
ครับ
ประธานวุฒิสภาในขณะนั้นเนี่ยดำรงทีเดียวสามตำแหน่งตามรัฐธรรมนูญหนึ่งเป็นประธานวุฒิสภา
ครับ
สองเป็นประธานรัฐสภาสามเป็นประธานตุลาการรัฐธรรมนูญ
ครับ
เพราะนั้นในฐานะเลขานุการประธานรัฐสภาก็ต้องทำทั้งสามหน้าที่
อืม
ด้วยก็ต้องอ่านกฎหมายกันแหลกลานตั้งแต่ฝ่ายที่ผลิตกฎหมายตีความกฎหมายหรือแม้กระทั่งบริหารตัวสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรและสำนักงานเลขาธิการรัฐสภาซึ่งเป็นส่วนราชการมีคนประมาณสักเจ็ดร้อยคนเศษเวลานั้นนะฮะ
ครับ
ก็เรียนรู้ในเรื่องระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน จากนั้นแล้วมีวันหนึ่งผมทำงานไปแป๊บเดียวประมาณสักครึ่งปีผมก็ไปขอลาท่านประธานเพราะผมทำงานไม่เคยลา
ครับ
ขออนุญาตพรุ่งนี้ผมไม่มาทำงานได้ไหมครับท่านประธานครับท่านก็สงสัย ไปทำอะไรไปรับปริญญาครับปริญญาโทเหรอเปล่าครับไปรับปริญญาตรี
อ้าว
ท่านบอกอ้าวคุณยังไม่จบเหรอยังไม่จบครับ ก็เนี่ยแหละครับก็คือว่าตอนที่ท่านมาดูตัวนั้นเนี่ยผมเรียนปริญญาตรี ยังเหลือลงวางบางวิชาอยู่
ครับ
แต่ บังเอิญว่าท่านก็ไม่ได้ถามว่าจบหรือยังแต่ท่านถามกฎหมายผมตอบได้
อืม
ท่านก็เลยใช้ได้วันหนึ่งก็เลยท่านความก็เลยแตกท่านก็เลยรู้ว่าอ้าวที่รับมาเนี่ยยังไม่จบปริญญาตรีด้วยซ้ำไปแต่กฎหมายไม่ได้ห้ามระเบียบไม่ได้ห้ามว่าจะต้องจบอะไรมาก็ท่านก็
ครับ ยังไม่จบ ครับ
ปล่อยให้ไปรับปริญญากลับมา ทำงานต่อก็เป็นผู้ดูแลเรื่องการ เดินทางไปเยือนต่างประเทศอย่างเป็นทางการของประธานรัฐสภาดูแลเรื่องงบประมาณรายจ่ายอะไรต่างๆของสภา จนกระทั่งวันหนึ่งเกิดมีการยึดอำนาจรสช
ครับ
ยึดอำนาจพลเอกชาติชาย ผมก็พยายามไปช่วยเหลือหาวิธีที่จะดูแลว่าทำยังไงถึงจะสามารถเพราะตอนนั้นพลเอกชาติชายหายไปเลยนะฮะอาจารย์สุรเกียรติอาจารย์บวรศักดิ์อาจารย์ไกรศักดิ์คุณพันศักดิ์ปิญญรัตน์เนี่ย ถูกจับตัวหายไปหมดเลย ก็พยายามไปค้นหาหายังไงก็หาไม่เจอ ในสุด ผมโตมากับระบบคิดที่ไม่ค่อยรู้จักพระศาสนา
ครับ
รู้ว่ามีพระต้องไหว้รู้ว่าวัดเป็นของที่ สำหรับ ก็เป็นเรื่องของการถ่ายทอดสืบทอดพระพุทธศาสนาแต่ตัวเราเองกลับไม่ค่อยรู้ไม่ไม่ซาบซึ้ง
ครับ
ณนาทีนั้นเนี่ยมีความรู้สึกว่าอยากจะช่วยพลเอกชาติชาย และคณะเพราะเห็นว่าเขาก็ทำงานให้กับบ้านเมือง แล้วหายไปเฉยๆมีคนบอกว่า ตอนนั้นอายุยี่สิบห้าพอดี ยี่สิบห้าคุณเป็นเหมือนเบญจเพสควรจะบวชการบวชได้อานิสงส์เราก็นึกในใจเออถ้าได้อานิสงส์นั้นแล้วเนี่ยหนึ่งนอกจากได้ทดแทนบุญคุณพ่อแม่ตามวิถีคิดของประเพณีไทย
ครับ
ก็ยังจะได้อานิสงส์หวังว่าจะไปช่วยพลเอกชาติชายและคณะได้
อืม
ก็เลยตัดสินใจบวชไปบอกคุณพ่อคุณแม่คุณพ่อคุณแม่ก็ดีใจ
ครับ
ว่าไอ้เด็กคนนี้มันไม่เคยพูดจาเรื่องเรื่องจัดสนใจอยากจะบวชเลยมันอยู่ดีๆมาขอบวชท่านก็เลยให้บวช
เรื่องแบบนี้ ครับ
ก็ตัดสินใจกลับมาบวชที่วัดสุปัตตนารามที่อุบลเนี่ยนะฮะ
ก็อุบลบ้านเรานี่ครับ
ฮะ ก็กลับมา ปรากฏว่าในวันที่บวช ก็คือวันที่ปลงผมพอปลงผมเสร็จปั๊บเนี่ยก็ได้ข่าวว่าพลเอกชาติชายได้รับการปล่อยตัวพอดี
อืม
จริงๆก็คงไม่เกี่ยวกันนะครับแต่ว่าแต่ว่าก็เลยวันนั้นก็รู้สึกว่าแหมดีใจจังว่าสิ่งที่เราตั้งใจจะทำได้ก็ได้ละหนึ่งเรื่องละนะที่เหลือก็เรื่องแทนคุณพ่อแม่
ก็สำเร็จขึ้นมา
เดิมที่บวชนั้นเนี่ยก็ตั้งใจว่าบวชตามสไตล์คือบวชห้าวันเจ็ดวันก็พอ
ครับ
ปรากฏว่าเข้าไปแล้วเนี่ยไปได้พระอาจารย์ไปได้พระพี่เลี้ยง ท่านก็ได้ช่วยสอนเราแล้วก็ผมก็พบว่า เอ่อประธานโทษต้องพูดอย่างนี้ว่า พระต่างจังหวัดจะรู้อะไร
ครับ
แต่ปรากฏว่า คำถามที่ท่านถามล้วนแล้วเป็นถามคำถามที่เราเรียนมาทางวิชาการตอบไม่ได้สักเรื่อง
อืม
แล้วทุกคำถามที่ผมถามเกี่ยวกับชีวิตท่านจะตอบตอบตอบตามหลักพระธรรมเรารู้สึกว่าเฮ้ยท่านตอบได้ แปลกใจแล้วท่านก็ค่อยอธิบายความให้เห็นว่า เรื่องนี้เรื่องนั้นพระพุทธเจ้าสอนอย่างนี้อย่างนั้นเพราะอะไรทำไมจึงเป็นอย่างนั้นเรื่องบางเรื่องเอาไว้สอนพวกบัวใต้น้ำเรื่องบางเรื่องเอาไว้สอนพวกบัวที่พ้นน้ำเราก็ฟังแล้วก็เริ่มเริ่มได้คิด ท่านก็พาให้เราไปออกวิเวกทีนี้
ครับ
เราก็ไปออกวิเวกแล้วก็พบจริงๆการออกวิเวกผมไม่ได้นั่งสมาธิไม่ได้เห็นอะไรหรอกนะครับแต่ว่าการไปนั่งในที่เงียบๆสงบสติอารมณ์แล้วก็อยู่ในที่ที่ ไม่รู้จะติดต่อกับใครอะไรอีกแล้ว ในเวลากลางคืนมีแต่เสียงลมพัดนั้นเนี่ยแล้วเมื่อตื้อๆเนี่ยนะฮะ มันคุยกับใครไม่ได้นอกจากตัวเอง และในที่สุดก็พบว่าเรื่องที่ควบคุมยากที่สุดคือจิตตัวเรานี่แหละ
ครับ
และถ้าหากว่าเราควบคุมจิตเราเองได้เนี่ยมันก็จะสงบ
อืม
แล้วก็ค่อยเรียนรู้เรื่องออกวิเวกเหล่านี้นะครับก็มีพระอาจารย์พาไปอยู่ที่กรุงเทพบ้างไปจำวัดที่นู่นที่นี่บ้าง ปรากฏว่าในที่สุดก็สนุกกับการเป็นพระพอสมควร
ครับ
อยู่ได้ประมาณสักสี่สิบ สี่สิบกว่าวัน
อืม
จึงได้ตัดสินใจว่าอ่า สมควรแก่เวลาเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด
พอแล้ว ครับ
รับผมแล้ว
อืม ก็เรียกได้ว่าท่านเป็นคนที่เวลาอยู่กับสังคมไหนก็จะสามารถที่จะปรับตัวเข้ากับสังคมนั้นได้อย่างดีนะครับก็เรียกได้ว่าชีวิตท่านก็หักเหพอสมควรนะครับในส่วนของการทำไม่ในส่วนของการศึกษานะครับอย่างที่ท่านได้เล่าให้เราฟังนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลังจากที่ท่านเคยได้ที่หนึ่งที่เจ็ดนะครับแล้วก็ย้ายมาจนชีวิตหักเหไปช่วงหนึ่งก็คืออาจจะมีบ้างในตามสไตล์ของเด็กๆนะครับก็หักเหไปแต่พอตั้งสติกลับมาได้ท่านก็สามารถที่จะดึงเอาเกียรตินิยมอันดับหนึ่งมาได้อยู่ในมือแล้วก็ก้าวเข้าสู่เวทีทางการเมืองเรียกได้ว่าในสมัยนั้นคงอายุน้อยที่สุดเลยหรือเปล่าครับท่าน
ทีนี้อันดับสองฮะ
อันดับที่สอง
อันดับสองอันดับสอง
แล้วมีน้อยกว่าท่านอีกเหรอครับ
นะครับ มีน้อยหมายความว่า
อายุน้อยกว่าที่เข้าทางการเมือง
อ๋อ เอ่อณเวลานั้นไม่มีแล้วครับ
ไม่มีคือท่านเด็กสุดในทางการเมืองใช่ไหมครับ
ผมเด็กที่สุดละใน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 ช่วงเวลาแบบนั้นนะฮะหลังจากนั้นพอพ้นจากรัฐบาลพลเอกชาติชายมาบวชแล้วบวชแล้วไปเรียนต่อที่ฮาร์วาร์ดไปเรียนอยู่ประมาณเก้าเดือนก็จบปริญญาโททางด้านกฎหมายกลับมาเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
ในวันที่จบ ก็มีเหตุอันบังเอิญทางการเมืองเหมือนกันเกิดเหตุการณ์พฤษภาธมิฬผมจบวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยสามสิบห้า
ครับ พอดีเลยใช่ไหม
เขายิงกันเลย ก็ผมกำลังตั้งใจเลยว่าผมเรียนจบแล้วเนี่ยผมจะไปทำงานต่อที่นิวยอร์กผมจะอะไรต่อมีอะไรเริ่มติดต่อกับรอฟงสำนักงานกฎหมายระหว่างประเทศที่นั่นแล้วนะครับ
ครับ
อาจารย์สุเกียรติก็ยกหูโทรศัพท์ไปบอกว่าเขายิงกันที่กรุงเทพ เอ่อเข้าใจ